ตำนานนางพญางูเหลือมสืบชาติมาเกิดเป็นคน เรื่องนี้เกิดที่บ้านแสงอำเภอเริงนกทาจังหวัดอุบลราชธานี เริ่มแต่เด็กชายบัวลอย แสงวงตัวเรื่องเกิดขึ้นประมาณปีพุทธศักราช 2498 เมื่อเริ่มรู้เรื่องราวกันในวงแคบๆแล้ว ก็บอกเล่ากล่าวขานกันอย่างกว้างขวางออกไป มีคณะบุคคลร่วมกันไปพิสูจน์ข้อเท็จจริงตามคำเล่าลือคณะหนึ่ง ประกอบด้วยพระคุณท่านเจ้าคุณพระมงคลเมธี เจ้าคณะจังหวัดอุบลราชธานี พระมหาถวันจารยสุโภ วัดทุ่งศรีเมืองจังหวัดอุบลราชธานี ท่านปลัดอำเภอเลิงนกทา และบุคคลที่ไม่ได้กล่าวชื่ออีก5 คน กับภิกษุสามเณรและชาวบ้านผู้อยากรู้อยากเห็น ร่วมเดินทางไปอีกจำนวนมาก ในการพิสูจน์สอบสวนเด็กชายบัวลอย ต้นเรื่องแล้วยังขอสัมภาษณ์ผู้เกี่ยวข้องอีกหลายราย พอสรุปเนื้อหาสาระได้ดังนี้ เด็กที่สืบชาติจากงูเหลือมมาเกิด ชื่อเด็กชายบัวลอยแสงวงศ์ ขนาดคณะบุคคลดังกล่าวไปพิสูจน์เมื่อปีพุทธศักราช 2511 เขามีอายุ 13 ปีแล้ว เขาเป็นลูกคนที่ 8 ของนายดาแสงวงศ์กับนางหนูพุกแสงวงศ์ เด็กชายบัวลอยจำอดีตชาติได้2 ชาติ เขาเล่าแก่คณะพิสูจน์ว่า เขาจำได้แม่นยำในชาติก่อนหน้าที่เขาจะมาเกิดเป็นงูเหลือม เขาเคยเกิดเป็นกวางตัวเมียเคราะห์ร้าย ถูกพรานป่ายิงตาย วิญญาณโอปติกะเขาออกจากร่างกวาง ไปพบกับเจ้าพ่อแห่งผีตนหนึ่ง ซึ่งเจ้าสีสงคราม เจ้าพ่อแห่งผีให้เขาไปเกิดเป็นงู เฝ้าสมบัติพระพุทธรูปในถ้ำอ่างน้ำจาง ซึ่งอยู่ในท้องที่อำเภอเลิงนกทา ที่ถ้ำนี้มีงูเหลือมใหญ่เฝ้าทรัพย์สมบัติอยู่หลายตัว ชาวบ้านกลัวงูเหลือมเหล่านี้จึงไม่กล้าเข้าไปในถ้ำ ตัวเขาเองตอนที่เป็นโอปติกะหรือวิญญาณกวาง จึงได้ไปเกิดเป็นงูเหลือมตัวเมีย เมื่อตัวเขาตอนที่เป็นงูเหลือมเติบโตเป็นงูสาว ก็ได้สมสู่กับงูตัวผู้ในถ้ำจนมีลูกในท้อง คราวหนึ่ง นางพญางูเหลือมท้องไปหากินที่ห้วยน้ำจาง มีหมาสองตัวมาเห่ากระโชก นางพญางูเหลือมไม่กลัว คิดจะจับหมากินเสีย แต่ยังไม่ทันมีโอกาสได้จับกิน ก็มีเจ้าของหมาสองตัวนั้น มาพบงูเหลือมแสดงท่าร้าย จึงเกิดการต่อสู้กับงู งูเหลือมเมื่อได้โอกาสก็หนีไปได้ เมื่อไปถึงปากถ้ำอ่างน้ำจาง อันเป็นถ้ำที่อยู่เฝ้าพระพุทธรูป ยังไม่ทันเข้าในถ้ำนึกว่าปลอดภัย จึงนอนพักพึ่งแดดจนงีบหลับไป รู้สึกตัวอีกทีก็มีเชือกบ่วง รัดคอแน่น นางพญางูเหลือมเหลือบตาดูก็เห็นชายคนที่ต่อสู้กันที่ห้วยน้ำจางกับชายอีกคนหนึ่งช่วยกันรัดคองูเหลือมคือตัวเขาเอง แล้วใช้ท่อนไม้ร่วมกันตีหัวงูจนความรู้สึกดับวูบไป รู้สึกตัวอีกทีก็เป็นโอปาติกะงูหรือวิญญาณงูไปแล้ว เห็นชายทั้งสองร่วมกันตัดร่างงูเหลือมคือร่างเดิมของเขาเป็นท่อน โอปาติกะงูติดตามไปจนกระทั่งเขานำเนื้องูเหลือมไปแกงกินกัน เขาจำชายคนแรกที่สู้กับเขาทำร้ายเขาได้ติดตา และโกรธแค้นไม่หาย พยาบาท ในบรรดาพวกคนที่เขากินเนื้องูกันอยู่ มีอยู่คนหนึ่งมาร่วมกินด้วย โอปาติกะงูเห็นชายคนนั้นมีลักษณะท่าทางไม่ค่อยดุร้าย เมื่อพวกเขากินกันเสร็จแล้วก็พากันแยกย้ายกลับบ้าน โอปติกะงูตัดสินใจไปกับชายท่าทางใจดีคนนั้นโดยโดดเกาะไหล่เขาไปจนกระทั่งถึงบ้านของชายคนนั้นพอชายคนนั้นขึ้นบันไดบ้านเขาจึงออกจากบ่าของชายคนนั้นไปอยู่บนเสารั้วใกล้ๆบันไดบ้าน ต่อมาเขาเห็นผู้หญิงคนหนึ่งออกจากห้องมาดื่มน้ำ โอปติกะงูจึงโดดจากปลายเสารั้วไปหาหญิงนั้น เลยตกลงไปในขันน้ำ ผู้หญิงนั้นดื่มน้ำเข้าไปก็ติดโอปติกะลงท้องไปด้วย ต่อมาเขา หรือโอปติกะงูก็รู้สึกตัวว่าเขาได้เกิดมาเป็นเด็กชายบัวลอยชายคนนั้นที่เขาเกาะบ่ามาก็คือนายดาแสงวง พ่อของเขาเอง และผู้หญิงที่ดื่มน้ำติดเขาหรือติดโอปติกะงูเข้าไปลงท้องไปด้วยก็คือนางหนูพุกแสงวงแม่ในชาตินี้ของเขานั่นเอง นางหนูพุกแสงวง เด็กชายบัวลอยเกิดมาจำอดีตชาติได้และผิวหนังประหลาดมีลายเป็นเกล็ดคล้ายเกล็ดงูเหลือมในชาติก่อนของเขา มีลายเป็นเกล็ดคล้ายเกล็ดงูเหลือมในชาติก่อนของเขาจะเช็ดถูอย่างไรก็ไม่หายเป็นอันเดียวกับหนัง เด็กชายบัวลอยรู้สึกนึกคิดเหมือนอย่างมนุษย์ธรรมดาทั่วไปแต่ความรู้สึกสะเทือนใจเครียดแค้นเมื่อตอนที่เขาเป็นงูแล้วถูกคนฆ่าตายยังติดอยู่ในใจตลอดถึงชาตินี้ เมื่อเขาเป็นเด็กโตพอจำความได้ คราหนึ่งเขาไปเที่ยวงานที่บ้านห้องแสง เขาพบชายแก่ที่ฆ่าเขา เมื่อตอนที่เขาเป็นงูเหลือม แล้วตัดร่างเขาออกเป็นท่อนๆแล้วแกงกิน เขายังจำได้แม่นยำ เขาแสดงสีหน้าโกรธแค้น แต่เขายังเป็นเด็กทำอะไรชายแก่นั้นไม่ได้ เพียงแต่จับดึงผ้านุ่งของชายแก่จนหลุดเท่านั้น ชายแก่ผู้นี้คือนายเหี่ยวกุมารสิทธิ์ ในตอนนั้นเขารู้สึกมึนงงสงสัยว่าเด็กที่ไหนลูกเต้าเหล่าไข่มาดึงผ้านุ่งของเขาจนหลุด แล้วยังมาทำหน้าดุๆใส่เขาอีก ต่อมาเขาได้ทราบจากครอบครัวของเด็กชายคนนั้นว่า เด็กชายบัวลอย คืองูเหลือมที่เขาเคยฆ่ามาแกงกินกลับชาติมาเกิด เขาจึงซื้อเสื้อผ้ามาให้ และได้ผูกข้อมือ รับขวัญเด็กชายบัวลอย อธิษฐานขอขมาลาโทษ อย่าได้จองเวรจองกรรมกันอีกเลย ต่อมานายเหี่ยวกุมารสิทธิ์ก็กลายเป็นคนจิตใจอ่อนโยน กลัวบาปกรรมกลัวกรรมมากขึ้น และนายเหี่ยวก็เป็นคนหนึ่งที่พาคณะพิสูจน์ไปสัมภาษณ์เด็กชายบัวลอย นายเหี่ยวเล่าถึงความหลังให้ฟังว่า เขาเป็นคนบ้านสีแก้ว ห่างจากบ้านห้องแสง บ้านเกิดของเด็กชายบัวลอยประมาณ 20 กิโลเมตร คราหนึ่ง เขาตั้งใจไปจับเต่าที่ห้วยน้ำจาง จึงพาหมาไปด้วย2 ตัว เมื่อไปถึงห้วย ลำห้วยน้ำจาง ได้ยินหมาเห่ากระโชกอยู่ฝั่งตรงข้าม จึงข้ามลำน้ำไปดู ก็พบงูเหลือมตัวโต นายเหี่ยวเห็นก็คิดจะฆ่าเอางูไปเป็นอาหาร แต่พอจะจับงูก็สู้ เกิดการต่อสู้กัน สุดท้ายงูเหลือมตัวนั้นหนีไปได้ เมื่องูตัวนั้นเลื้อยหนีไป เหี่ยวเล่าว่าตรงกับคำบอกเล่าของเด็กชายบัวลอย ชาติที่เป็นงูเหลือมถูกฆ่าทุกประการ และต่อมาเมื่อนายเหี่ยวทราบเรื่องราวการจำอดีตชาติได้ของเด็กชายบัวลอย ก็เชื่อมโยงเรื่องราวได้ว่า วันนั้นที่เด็กชายบัวลอยแสดงสีหน้าโกรธเคือง ถึงกับกระชากผ้านุ่งเขาหลุดในงานบ้านห้องแสง ทั้งที่เขาไม่เคยรู้จักหรือพบหน้ากันมาก่อนเลยนั้น ก็คือนางพญางูเหลือมที่เขาเคยฆ่าสืบชาติมาเกิดนั่นเอง เด็กชายบัวลอยจำหน้าเขาได้ เมื่อครั้งที่งูเหลือมต่อสู้กัน และโดนเขาฆ่าตาย เอาเนื้อไปกินเมื่อครั้งกระนูน ปัจจุบันนายบัวลอย แสงวงศ์อายุ 55 ปี ตอนตั้งท้องเด็กชายบัวลอย นางหนูพุกผู้เป็นแม่ฝันว่ามีงูตัวใหญ่กิ้งมาหาเธอและขอมาอยู่ด้วย เด็กชายบัวลอย แสงวงศ์มีรอยแผลเป็นขนาดใหญ่ ที่ติดตัวมาตั้งแต่แรกเกิด2 รอยที่บริเวณหลังและบริเวณรักแร้ซึ่งเป็นร่องรอยบาดแผลที่สืบเนื่องมาจากเหตุการณ์ในอดีตชาติ ที่พญางูเหลือมถูกพรานเหี่ยวใช้มีดฟันจนตาย และจนถึงปัจจุบันนี้ก็ยังปรากฏให้เห็นอย่างชัดเจน และนี่เป็นเรื่องราวของนางพญางูเหลือมสืบชาติมาเกิด ที่เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในจังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งเป็นจังหวัดบ้านเกิดของกระผมเองนะครับ และทางรายการพญานาคจะนำเรื่องราวลี้ลับต่างๆ มาฝากท่านผู้ชมท่านผู้ฟังอีกเช่นเคยนะครับ และวันนี้ก็ขอให้บุญบารมีนาคราช คุ้มครองทุกท่านครับผม